สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero อีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวให้ครบนะครับ โดยเราจะลุยกันต่อเลยนะครับกับ chapter ที่สองด่านที่สองนะครับ โอเคครับ เราไปดูเลยนะครับว่าด่านนี้จะมีภารกิจอะไรเราทำบ้างนะครับ โอเคครับในด่านนี้ก็จะมีสามภารกิจที่เราทำอีกเช่นเคยนะครับ ในภารกิจแรกนะครับ ก็จะเหมือนกับด่านที่แล้วเลยนะครับ ก็คือฮีโร่เราต้องไม่ตายเกินสองตัวนะครับ ส่วนภารกิจที่สองนะครับ เราต้องมีซาร่าอยู่ในทีมนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามนะครับ เราต้องจบด่านนี้ภายในสิบห้า turn นะครับ นะครับ ตัวซาร่าก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไว้นะ จะเป็นตัวละครปืนคู่นะครับ โอเคครับ เราเข้าไปดูในด่านกันเลยดีกว่าครับว่าในด่านนี้จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันแล้วนะครับ โดยในด่านนี้ครับจะมีป้อมปืนทั้งหมดสี่ป้อมนะครับ ป้อมพวกนี้นะครับจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับผม เวลาเราจะตีนะครับ ถ้าเราอยาก save ตัวละครเราให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้เราพยายามเลี่ยงนะครับเดินมาประมาณนี้นะครับ
狩りの時間だ。
ข้างล่างหรือข้างบนนะครับ
痛みは
เพราะว่าป้อมนี้นะครับ
頑張るぞ。
จะยิงเป็นแค่เส้นตรงเท่านั้นนะครับ จะยิงแค่หน้าหลังอย่างเดียวครับ มันจะไม่สามารถยิงข้างบนหรือข้างล่างได้นะครับ นะครับ ผมจะลองตีให้ดูนะว่า
怪我人はどこで？ Yes sir。
จะเดินมาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละคร
決着をつけるわ。
เฮเลนของผมนะครับไม่สามารถตีบนหรือล่างได้ครับตีได้เส้นเป็นเส้นทางตรงเส้นทางเดียวนะครับ
決着をつけるわ。
ผมก็จะตีตรงนี้แล้วกันนะครับ ยืนไว้ตรงนี้นะครับ ก็ตีไปเลยครับทำลายจากป้อมหนึ่งนะครับ
はっ。
นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับตอนนี้ครับ เอ้ยครับ จะเหลือป้อมอีกป้อมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ショータイム。
ทำลายป้อมฝั่งซ้ายข้างล่างด้วยนะเพื่อให้เฮเลนเรายืนง่ายขึ้นนะครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
เราจะ
Yes sir。
เฉลี่ยมาอย่างนี้นะครับผม โอเคครับให้ซาร่ายืนตรงนี้นะครับ
ショータイム。
ประมาณนี้นะครับ
ショータイム。
ครับ เรา
怪我人はどこですか？はっ。やっ。
action เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือป้อมสุดท้ายแล้ว
決着をつけるわ。
เราก็ทำลายมันเลย โอเคครับ ในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมไม่ drop อะไรอีกแล้วนะครับ เกลือจริงๆ ตั้งแต่เล่นมานี่เกลือมากเลยครับผม โอเคครับ ในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีป้อมสี่ป้อมให้เราตีนะครับ ในด่านต่อไปจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ